ก็เป็นยังไงบ้างแบบ
เป็นเกียรติมากเลยครับดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ตื่นเต้นนี่คือมาเดินพรมแดงนะแล้วก็ไม่รู้จะทำตัวไงทำตัวไม่ถูก แต่ก็พยายามแบบเต็มที่ว่าก็ถามแม่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเดินยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็โอเคเดินผ่านมาแล้วจบแล้วก็ไปลุ้นกันต่อข้างในแล้วกันว่าจะเป็นยังไง น่าจะเป็นลูกทุ่งแห่งปีเนาะใช่ลูกทุ่งแห่งปีครับรางวัลนี้
ตอนนี้นะคะหลายหลายคนรอ อีกคู่นึงไปไหนแล้วหมูเอฟไปไหน
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน
มาให้กำลังใจเต็มไปหมด
ก็ออกงานแต่ละครั้งเขาก็มาให้กำลังใจแทบทุกงานแหละครับเพราะว่าส่วนมากมาเจอกันแม่ๆเขาก็เป็น happy เหมือนแบบว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำในชีวิตคือการมาเจอกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันอุ่นใจไหมคะมันอุ่นใจไหมเวลามาแล้วเห็นแม่แม่มานั่งรออยู่อะไรอย่างเงี้ย
หลายหลายคนอยากรู้ไหมว่าสรุปเขาคุยอะไรกัน เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ให้เลยค่ะ
สบายใจเพราะว่าเป็นงานข้างนอกครับก็จะแบบ คือแถวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคนคุ้นเคยเขารู้จักแล้วเขาจะมาจองที่กันแต่แบบหัววันเลยมาเขียนชื่อแม่นั้นแม่นี้ไม่ได้แปะเก้าอี้ไว้บางทีก็ไปเขียนชื่อทับของเจ้าภาพ ทางแบบผู้ใหญ่ผู้ค้าอะไรก็เขียนทับจะนั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็ตลกดีน่ารักเลยครับ
อ่ะปีนี้กี่กว่าปีแล้วในวงการบันเทิง
หมายถึงว่า
ที่เราอยู่ในวงการนี้อะครับ
ประมาณ4 ปี 3-4 ปีครับก็ happy ดีใจที่เจอพี่ๆดาราหลายๆคนเขาก็น่ารักกับเรามากเลยครับแล้วก็หนูก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆวันจริงมันก็เป็นอีกงานหนึ่งงานหนักนะเพราะว่ามัน จะต้องแบบว่าฝึกฝนตัวเองทุกวันเนี่ย
แล้ว4 ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงกับสายงานของเราเราได้ประสบการณ์อะไรกับมันบ้างครับที่ตอบ
โอ้ เยอะประสบการณ์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการ control งานหรือว่าแบบว่าการแบบว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยครับ
มันมีอะไรที่รู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ได้ไหมถึงแม้จะอยู่มา3-4 ปีแล้วเรายังรับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย
รับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยคือการตื่นมาร้องเพลงตอนเช้า
เอ้า
ไม่ชอบร้องเพลงตอนเช้า
ทำไมเสียงมันยังไม่มาหรือว่ายังไงลูก
มัน ใช่เสียงยังไม่ตื่นตัวเองมันยังไม่ตื่นเลยเสียงมันจะตื่นได้ไงอ่ะ
อ่ะ
จ๋า ก็แล้วแต่วันบางทีตี 2ตี 3
ไม่แล้วมีคนจ้างงานเช้าด้วยเหรอ
แล้วตรง
มีคนจ้างงานเช้าก็มี
เรายื่นเงื่อนไขแล้วส่วนใหญ่แบบว่าถ้างานเช้าเรียกได้ต้องเรียกนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลี่ยงหรอกเงิน
เอาเหรอ
รับหมดรับหมดเนาะ
ทั้งนั้น ไม่เลี่ยงเงินทั้งนั้นรับเงินเอาไว้ก่อน
แต่ว่าเสียงเราก็ออกใช่ไหมสำหรับในการร้องเพลงตอนเช้า
ออกบ้างไม่ออกบ้างตอนเช้าก็แล้วแต่เอาเงินไว้ก่อน
เออ
ตื่นไม่ตื่นก็ว่ากันอีกที
ก็คือรับบททุกงานถ้าเกิดใครจะมาจ้าง
ใช่รับหมดทุกงานร้องเพลงทุกช่วงเวลาได้หมดเลยครับ
แต่ก็แอบขอร้องว่าอย่าจ้างเช้าเกิน
เช้าเกินก็จะมีแบบว่าแบบงอแงไงงอแงมันจะไม่ตื่น เช้าสุดกี่โมงนี่ก็ประมาณ10 โมงอะไรอย่างเงี้ยครึ่ง
ทุกคนพร้อมไหม
ตลกดีอะตลก
อ๋อ 10 โมงมันก็เช้ามากแล้วอ่ะ
เออ เดินสายดึกไง
ใช่เรามีอาการไหม
อ๋อหลายๆคนแบบคนเป็นเยอะเส้นเสียงอักเสบเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
ต้องเราจากบุญดีนะครับวันนี้ครับผม
คนละโขกไหม ไม่
เลยขอบคุณทุกคนที่
ไม่อักเสบไปทั้งปีอักเสบวันงานนี้แหละ
มาวันนี้นะครับ
เออ แต่ว่าตัวเดี๋ยวไม่ได้
ก็
วันนี้ก็มาดู
กิน
ไม่มีครับมีแค่แบบว่าบางทีเสียงแหบเพราะนอนน้อยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เลยดีกว่า พูดอะไรหน่อย
แต่เราก็มีวิธีดูแลมันอยู่ใช่ไหมลูก
จริง
โอ้โหพก
มีวิธี
สวัสดีครับผม
ยาอมยาฉีดเยอะหมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะเข้าวันนี้
แล้วก็ด้วย
เดี๋ยวถึงวันปีที่ต่อ
บรรยากาศไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้กระทบ
ก็เดี๋ยววันนี้
ก็มีหวาดระแวงบ้างเวลาระคายเคืองคอเนี่ยมันก็แบบว่าเอ้ยระแวงว่า
มี แอปชีมีอะไรบ้างก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ฉันติดหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แบบดูอาการไปเรื่อยคือแค่เจ็บคอเฉยบางทีอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงของผมแล้ว
พี่อาร์ตงั้นจะขอถามเรื่องนึงมันมีดราม่าในโซเชียลอะไรเงี้ยกับ
สวัสดีครับ
ดราม่าเรื่องคิวของต้นข้าวที่เป็นดราม่า
ก็
อ๋อ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับ
อยากจะบอกอะไรไหมตรงนั้นอะไรเงี้ยบ้างคนอาจจะไม่เข้าใจ
อธิบายอะไรยังไงดีกว่า
เรื่องดราม่าก็แบบเขาก็เคลียร์กันไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเป็นการเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆในบางท่านก็แบบได้คุยกันแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวหนูเองกับตัวน้องไม่ได้มีอะไรเจอกันก็รักสวัสดีกันทักทาย
ครับผมสวัสดีครับครับ
แต่ในส่วนของการที่ทะเลาะกันก็เป็นในเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกัน
ผมก็วันนี้พวกเราก็มาชิม
เป็นบุคคลท่านอื่นไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบ
ที่น้องๆต้าดูมันดีแบบว่า
ในเรื่องของโซเชียลเขาได้คุยกันว่าเอ้ย
เยอะมาให้เข้าชิงกันแล้วก็
อธิบายกันในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็มีทะเลาะต่อยตีกันเป็นเรื่องปกติก็ปล่อยเขาเคลียร์กันไปเราก็แบบถ้าเรา
เป็นกำลังใจให้ ก็เป็นคอนเสิร์ต
joy แล้วก็คือจบ
คิดไหมว่าจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นโซเชียลมันคือแบบต่างฝ่ายต่างแบบสองฝั่งเลย
สวัสดีครับสวัสดีคร
คิดว่าจะแรงไหมก็
ับ
ไม่ได้คิดว่าจะแรงคิดว่าแค่แบบอาจจะมีคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ
ครับผมก็วันนี้
FC แต่ละท่านแต่ละคนที่แบบว่าอาจจะไม่ถูกใจกันบ้างถูกใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของคนนะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่การแบบว่า แก้ไขสถานการณ์แต่ละคนแบบว่ามันจะแก้ไขยังไงถ้าคนถ้าเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่อะไร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ตัวเรากับตัวน้องโอเค
ปกติเลยน้องก็น่ารัก
ครับผมก็
เรียกมาสวัสดีกันนู่นนี่นั่นยังคุยกันอยู่เลยใช่
วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคน
อยากจะบอกอะไรกับทั้งสองบ้านไหมที่ยังตีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ส่งกำลังใจให้ ทุกคนดีคนนี้นะครับผม
อยากจะบอกอะไรกับทั้งสองบ้านที่ตีกันอยู่
แฟนคลับ
ก็ถ้ามันเหนื่อยก็พักเถอะ
อ่ะ
เออเหนื่อยก็พักใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปแบบไปนู่นไปนี่ให้มันเครียดเยอะปวดหัว กินข้าวให้อร่อยฟังเพลงให้เพราะก็พอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
โอเคเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนนะลูกนะ
ครับวันนี้ผมก็